สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้นะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีธนู อะไรกำลังจะเกิดขึ้น จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเข้ามาหาคุณ พลังงานในช่วงนี้นะคะ เช็คพลังงานกันด่วนๆเลย ขอพลังงานชาวราศีธนู สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้น ใบแรกเลย ราชินีถ้วย ราชินีดาบ Transformation ชาวราศีธนูผ่อนคลายและใจเย็นๆ ต่อไปนี้ เพราะว่าพลังงานของคุณกำลังมีความอ่อนไหวปนกับความเชื่อมั่นในพลังงานของคุณเอง เชื่อในสัญชาตญาณ วางความคิดความกังวลออกไป แล้วก็มั่นใจในสิ่งที่คุณเลือกในสิ่งที่คุณตัดสินใจ แล้วคุณจะ ได้เรียนรู้กับประสบการณ์การผสมผสานประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่คุณกำลังจะ ให้ผลลัพธ์มันเกิดขึ้น เพราะว่าชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยน ถูกเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีกว่าของชีวิต Control Energy ของคุณ รับรู้พลังงานของคุณ ดึงอารมณ์ความรู้สึกของคุณกลับมาให้เป็นตัวของตัวเอง เมื่อ Timing Divine ชีวิตเปลี่ยนแล้ว คุณจะต้อง Control และก้าวไปสู่สิ่งใหม่ การเผชิญสิ่งใหม่ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองแล้ว การวางแผน การปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆ ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ในปัจจุบันทุกวันที่จะทำให้ไป ที่จะทำให้ก่อเกิดผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนกับว่า บางสิ่งต้องการให้คุณสื่อให้ให้ให้คุณนึกถึงเสมอว่าทุกอย่างมันมี การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอ ทุกอย่างมีมาและไป และเชื่อว่าคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงทุกปี ทุก ทุกๆครั้งในการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับว่า จุดนี้เวลานี้คุณกำลังเปลี่ยนแปลงสู่ทิศทางที่ดีกว่าของชีวิตขอให้คุณมั่นใจและเชื่อมั่นในสิ่งนั้น เหมือนพลังภายในของคุณกำลังบอกให้คุณได้ได้ได้รู้ว่าคุณถูกกระตุ้น ให้ก้าวไปสู่ความความสุขของชีวิต ให้ก้าวไปสู่ความเชื่อมั่น และก็ความเก่งความเฉลียวฉลาดในชีวิตที่กำลังจะเกิดประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสู่การเดินทางสู่ชัยชนะ สู่ความสำเร็จ นี่คือ The Chariot แห่งชัยชนะและความสำเร็จ คุณกำลังไปสู่อิสรภาพ คุณกำลังเดินทางไปด้วยความมั่นใจ ก้าวไปด้วย power ของคุณ ด้วยความมั่นใจของคุณ จะมีเกณฑ์การเดินทางเดินทางไกล จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล นี่คือแรงกระตุ้นแห่งการ motivate พลังงานของคุณ ให้คุณได้คว้าโอกาสสิ่งนั้น คุณกำลังคว้าโอกาสบางอย่าง สร้างโอกาสในการทำงานการ ความสำเร็จแล้วก็การตื่นเต้น สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ Challenge ความท้าทายกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ปกป้อง พื้นที่และขอบเขต อันทรงค่าทรงเกียรติของคุณไว้ เพราะว่าคุณกำลังอยู่ในห้วงช่วงเวลาของ แรงดึงดูด ความฝัน คำขอ แรงอธิษฐาน ความสุข ความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริง เหมือนกับว่าไม่ว่าคุณกำลังมีความอึดอัดความกังวลอะไรอยู่ก็แล้วแต่ แต่เมื่อชีวิตคุณเปลี่ยนแล้วผ่อนคลาย ปล่อย ทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ สิ่งใดมันจะเกิดมันคือต้องเกิด คุณไม่สามารถควบคุมได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือควบคุมเป้าหมาย ของตัวเอง เป้าหมายแห่งการเดินทางความสำเร็จของชีวิตของตัวคุณเองให้ได้ นิ่ง มีสติ มีสมาธิกับตัวเองเสมอ และคุณจะรู้ว่าคุณเป็นผู้นำความสำเร็จแล้วก็การเติบโตได้ดีมากๆ ดียิ่งกว่า ดียิ่งกว่าสิ่งใดบนโลกใบนี้จริงๆ เพราะว่า แปด เหรียญกับ เก้า เหรียญทุกคน คุณกำลังเติบโตก้าวหน้าไปสู่ความ ความมั่นใจในคุณค่าในตัวเอง คุณกำลังใช้ความ ความอบอุ่นอ่อนโยน ปลอบประโลมตัวเอง ใช้ความ เก่ง ความสามารถ ความเชื่อมั่น และประสบการณ์ที่มี เรียนรู้ โฟกัส ลงรายละเอียด ดีเทล กับชีวิต ทุ่มเทให้กับตัวเอง จนกระทั่งคุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ โสดแบบมีความงดงาม โสดแบบมีเงิน โสดแบบ โสดสวยและรวยเสน่ห์มากๆ ต้อง ต้องเรียกแบบนี้นะคะ ต้องเรียกแบบนี้จริงๆ ชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นเห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังได้เจอคุณค่า คุณค่าของชีวิตที่งดงามที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะมีเงิน คุณจะมีการเติบโต คุณจะมีคู่ชีวิตที่ดี แล้วก็ความรักที่ดี ดึงตัวเองกลับมานะคะ ชาวราศีธนู สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ หกดาบ คุณมาไกลมาก และเชื่อว่าหนทางกำลังพิสูจน์ความสำเร็จของคุณ ทุกเรื่องเลยจริงๆนะคะ มันอาจจะรู้สึกว่าช้า บ้าง หรือว่าทำให้เรารู้สึกว่ามีความหวั่นไหวอ่อนไหวบ้าง แต่สิ่งนั้นทำให้เราได้ตระหนักถึงความอดทน ความจริงจัง แล้วก็การเป็นตัวของตัวเอง เพื่อพิสูจน์ เพื่อพิสูจน์ความจริง ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อพิสูจน์คุณค่าของความรักความสัมพันธ์ เพื่อพิสูจน์ ความรักที่เป็นรักนิรันดร์ของกันและกัน จะมีใครบางคนที่จะเดินทางมาหาคุณ จะมีการคอมมิตเมนต์ นี่คือคู่ คู่ชีวิต หุ้นส่วนชีวิตที่คุณกำลังได้พบเจอนะคะ การมั่นหมายการแต่งงาน การปรับความเข้าใจ หรือว่าการหวนกลับมาของความรักคนรัก ว้าว ใครบางคนคิดถึงคุณหนักมาก The Devil แล้วก็หกถ้วย ใครบางคน คิดถึงคุณมาก และกำลังที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง ใครบางคนผูกพันกับคุณมาก หมกมุ่นเกี่ยวกับคุณมาก กำลังกลับมา กำลังปรับกลับมาปรับความเข้าใจ กำลังได้รับการติดต่อสื่อสาร กำลังที่จะได้หวนมา หวนมา สู่ บางสิ่งที่แบบค้างคาหรือว่าอะไรบางอย่างที่จดจ่ออยู่นะคะ อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ที่มีเก่าและใหม่ หรือคนคนนั้นที่คุณเจอแล้ว อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ อยู่ไกลหรือว่าอุปสรรคความห่างอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ความคิดถึงรอคอย การได้กลับมาสู่ การเผชิญหน้ากำลังเกิดขึ้นอีกครั้ง ใครบางคนจะนำช่อดอกไม้มาให้คุณจะนำความสุขมาให้คุณในความรักความสัมพันธ์ The Lovers เกิดขึ้นจริงๆด้วย จะมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ จะมีความรักความผูกพันเกิดขึ้น จะมีใครที่เป็นพลังงานแห่งลม น้ำ ไฟและดินติดต่อมาหาคุณ และเชื่อว่านี่คือระยะทาง ระยะเวลาที่จะพิสูจน์แห่ง แห่งความรักรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะมีใครเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณหลายคน หรือว่าคุณกำลังได้ ได้ หวนสู่ความรัก ปรับความเข้าใจกับใครบางคน หรือการรีเบิร์ตบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ และนี่คือสัญญาณของการเผชิญหน้ากับความจริง การเผชิญหน้าแห่งก้าวใหม่ของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อว่า บางอย่างภายในของคุณกำลังฟ้องถึงการเปลี่ยนแปลงฟ้องถึงการกำเนิดเกิดใหม่ หรือว่าการเลือกการตัดสินใจสิ่งใหม่ๆที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จหรือหนทางชีวิตที่ดีกว่า เมื่อเดทเกิดขึ้นคุณกำลังเผชิญกับอะไรบางสิ่งที่เป็นความจริง เพราะฉะนั้นความจริงกำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่ค้างคามานานจะเกิดความจริง เกิดการสื่อสาร เกิดการเคลียร์ หรือว่าเกิด คำตอบและชัยชนะความสำเร็จ ถึงเวลาที่คุณจะเอาชนะตัวเองแล้ว เอาชนะเป้าหมายและความสำเร็จของคุณ แล้วก็ถึงเวลาที่คุณจะได้แบบ สะสาง หรือ เคลียร์อะไรบางอย่างที่เป็นภายในร่างกาย หรือว่าเรื่องรอบตัว ให้ ผ่านพ้นสู่ อุปสรรค แล้วก็เกิดความแบบ สะอาดใส เกิดความกระจ่าง เกิดความสบายใจความสุข อีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่นถ้าสมมติว่าสุขภาพกำลังฟ้องก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบ ลุกขึ้นมาสู้ที่จะทำให้สุขภาพตัวเองดีขึ้น นะคะ แข็งแรงขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้นแบบนี้นะคะ เดทมันเป็นสิ่งที่จบและเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีมาและไป แล้วก็เชื่อว่ามันคือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ กับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น จบแล้วการเริ่มต้นใหม่ของชัยชนะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิบถ้วย คุณกำลังได้อยู่กับครอบครัวนะคะ กำลังมีครอบครัว กำลังได้แต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่ากำลังที่จะได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ความสุขของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ สิบไม้เท้า คุณใกล้เข้าถึงเป้าหมายของตัวเองแล้วล่ะ คุณกำลังทำงานหนักทุ่มเทอย่างหนักมากเพื่อชีวิตเพื่อการเติบโต เพื่อที่จะได้เห็นอะไรบางสิ่งอย่างที่เป็นการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะได้เห็นความจริงของชีวิต เพื่อที่จะได้อดทนสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจริงราชาเหรียญ คุณกำลังอดทนมอง มองทรัพย์สินในการเติบโต คุณกำลังอดทนในการเรียนรู้ในสิ่งนั้น ไม่ว่าการเรียนรู้ผู้คน การเรียนรู้ความรัก การเรียนรู้คุณค่าของ ทรัพย์สินนะ การเงิน หรือว่ากำลังเรียนรู้กับการลงทุนอสังหาอะไรก็ตาม มันเหมือนกับว่าคุณกำลังหยุดสะดุด หรือว่าหยุดเพื่อที่จะแบบอดทน เพื่อจะรอสิ่งที่คู่ควรคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ มากๆเลย เพราะว่าสิบดาบเกิดขึ้น แล้วก็ราชาเหรียญเกิดขึ้น เพื่อก้าวไปสู่ในวันข้างหน้า เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ success เพื่อก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆของชีวิต เพื่อก้าวไปสู่โอกาส เพื่อรอคอยการเฉลิมฉลองหรือความสุขจริง เหมือนกับบทพิสูจน์ที่คุณเจอมาหนักมากๆ ชีวิตมันกำลังจะจบลงและเริ่มต้นใหม่ แล้วก็จบลงจบลงเพื่อโอกาสใหม่ หรือว่ากำลังรอคอยแบบ ตื่นเต้นนะคะ เหมือนคุ้มค่ากับการรอคอยไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลอง การเดินทางไกลโอกาสใหม่ๆที่จะดี หรือว่าโอกาสในการพบเจอ หรือ โอกาสในการทำธุรกิจ ต่อยอด หรือว่าได้พบเจอมิตรภาพใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนกับว่าอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าสะสมมานาน อยู่กับที่เดิมๆมานาน ถึงเวลาที่คุณจะได้ออกไปเดินทาง หรือว่าพบเจอพบปะผู้คน หรือว่าเฉลิมฉลอง หรือว่าถึงเวลาที่คุณจะได้ ได้มั่นหมายแต่งงานในความรักสักทีหนึ่ง อะไรแบบนี้นะคะ มัน มันเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆเลย เหมือนกับบางอย่างแบบดีมากๆ แล้วอาจจะเกิดการสะดุดอะไรบางอย่างก็แล้วแต่ แต่ว่าอนาคตที่จะมาถึงมันคือการ คอมมิตเมนต์ มันคือการเฉลิมฉลองในงานในความรัก หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงาน เหมือนคุณจะมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้คุณช็อกเซอร์ไพรส์มากๆ กับความสำเร็จที่กำลังจะเติบโต เหมือนกับว่าความจริงที่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้จะเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ช็อกเซอร์ไพรส์มากๆ กับการสื่อสารการติดต่อ หรือว่าการขยับขยายเติบโต ทิศทางของชีวิตหรือว่ากราฟบางอย่างมันกำลังพุ่งทะยานขึ้นไป ทำให้คุณรู้สึกว่าได้ขยับขยายเติบโตเห็น เห็นงานเติบโต ธุรกิจเติบโต หรือว่าการสื่อสารกำลังจะเข้ามา หรือหลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะเข้ามามากๆ เชื่อว่าจะมี จะมีความจริงเปิดเผยเกิดขึ้นกับคุณในสิ่งที่คุณรอ The Sun ไม่ว่าอะไรกำลังจะเป็นความไม่สบายใจของคุณในตอนนี้เวลานี้นะคะ The Moon Judgment The Sun เป็นไพ่ Major Arcana ที่ออกมาสามใบยืนยันว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคือชีวิตใหม่คำตอบใหม่ๆ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงความสุขครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความจริงกำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่ถูกปิดมานานจะถูกเปิดเผยให้คุณได้เห็น ให้คุณได้พบ ให้คุณได้สัมผัส ให้คุณได้พูดคุย ให้คุณได้เห็นคำตอบ ให้คุณได้รับข่าวดีครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้วค่ะ You already คุณพร้อมแล้ว Don't stop อย่าหยุดค่ะ อยู่ที่คุณตัดสินใจ It's up to you. A year from now หนึ่งปีนับจากนี้ สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ จะเป็น perfect timing สู่ความสำเร็จ สู่การเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายสู่ชีวิตใหม่ แน่นอน สวยงามมากๆ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ